กรรมการก็ จับให้
วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เขาทรายเดินทางไปชกยังต่างประเทศเป็นครั้งแรกป้องกันตำแหน่งครั้งที่สี่กับอิสราเอลคอนเทรัสผู้ท้าชิงชาวเวเนซุเอลาที่เกาะคูราเซาเขาทรายชนะน็อกยกที่ห้า วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาทรายชกยังต่างประเทศเป็นครั้งที่สองติดต่อกันชนะ ที เค โอ เอลลี่ปีกัลผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียยกที่สิบสี่ที่จาการ์ตาป้องกันตำแหน่งครั้งที่ห้าไว้ได้ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่หกชนะน็อกเบียงควางชุงผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ยกที่สามที่เวทีราชดำเนิน
ไปไล่เข้าไป
วันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อย
ดูหมัดขวา ตอบโต้เลยเขาซ้ายรัวหมัด
สามสิบเอ็ดเขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่เจ็ดกับผู้ท้าชิงชาวไทยก้องธรณีพยัคฆ์อรุณที่เวทีลุมพินีเขาทรายเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เขาซ้ายรัวหมัดซ้ายขวาใส่ไปที่ท้องของกล้อง ต้องยับไปแล้วถอยออกไป ไม่ใช่ถอยออกไปแล้ววิ่งออกไปเลย
วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาทรายเดินทางไปป้องกันตำแหน่งครั้งที่แปดกับชอยชางโฮผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ที่กรุงโซลเขาทรายชนะ ที เค โอ ยกที่แปด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่เก้ากับแต่อิลชังผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ที่จังหวัดสมุทรปราการเขาทรายชนะน็อกยกที่สอง วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาทรายเดินทางไปป้องกันตำแหน่งครั้งที่สิบที่เมืองโยโกฮาม่ากับเคนจิมัตสึมุระผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นเขาทรายชนะคะแนน
にかい戦を行い、勝利を得たので、ここにチャンピオンということ。
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่สิบเอ็ดกับอาลเบโต คาสโตรผู้ท้าชิงชาวโคลัมเบียที่จังหวัดสุรินทร์เขาทรายชนะ ที เค โอ ยกที่สิบ
คาสโตรสวนหมัดด้วยกันแต่ไม่ค่อยโดนครับตอนนี้ เขาทรายเดินรีบไปเลยเห็นได้ทีแล้วเขาทรายหยุดไม่ได้แล้ว ต่อยซ้ายอีก คาสโตรไม่เอาแล้วนะครับคาสโตรไม่เอาแล้ว
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่ สิบสอง กับคู่ปรับเก่า เคนจิ มัตสึมุระ ที่เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น คราวนี้เขาทรายชนะน็อกยกที่ สิบสอง
โดนบาดของอาลีบลังก้าอย่างจัง
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ตอนนี้บลังก้าเป็นฝ่ายหนีแล้วเขาสายไล่ต่อยไป
เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่ สิบสาม กับอาลีบลังกา
อาลีบลังก้าต้องคอยเกาะเข้าไว้
ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ที่เวทีราชดำเนิน
ยึดเขาทรายไปหลักไว้เขาทรายไม่ยอมวิ่งเข้าไปเลยเขาทราย
เขาทราย ชนะน็อกยกที่ห้า
เขาทรายต่อยขวาถูก ที่หน้าของอาลีบลังก้าลงไปแล้ว กรรมการลูโมเลตจากสหรัฐเริ่มนับ แล้วให้เขาทรายชนะไปในยกที่ห้านี่เอง คอยป้องกันตัวไว้เท่านั้นเองทุบเลย
วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ตั้งใจว่าทุบเลย ชกไม่ทันใจ
เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่สิบสี่
ทุบเขาทรายเลย
กับชุนอิชินากาจิมะ
ทุบช้านักทุบดีกว่า
ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น
คิ้วหาคิ้วขวานะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาทราย
คิ้วขวาด้านบนแตก
ชนะทีเคโอยกที่แปด
เลือดไหลเป็นทางเลยตาสองข้างบวมเป่งออกมา กรรมการยุติการชกแล้ว ยกมือให้เขาทรายเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ ในยกที่แปดนี้เอง
วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เขาทรายพยายามจะหยุดคิมให้ได้
เขาทราย
แต่มองดูยังไม่แน่ใจหยุดได้แค่ไหนเขาทรายรัวหมัดเลย
ป้องกันตำแหน่งครั้งที่สิบห้า กับคิมยองกังผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้
เรียกว่าชกโลยังกับปืนกลเลยใส่เป็นชุด
ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เขาทรายชนะน็อกยกที่หก
คิมโดนไปอีกแล้วคิมสุดแล้วคิมสุดลงไปแล้ว
แปะแล้วครับ กรรมการนับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คิมไม่เอาแล้วครับ คิมไม่เอาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นการชนะเทเลเกอร์น็อกเอาท์ของเขา
วันที่ เก้าธันวาคม
เขาทรายซ้ายขวาโอ้ยต่อยที่ปลายคางของฟอร์ด
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาทรายป้องกันตำแหน่งครั้งที่สิบหกกับ
เรียกว่าปลายคางวิ่งไปแล้วโดนขวาอีกหมัดหนึ่งแล้ว
เออร์เนสโต ฟอร์ด ผู้ท้าชิงชาวปานามาที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ฟอร์ดยังไม่ลง ยี่ห้อฟอร์ดนี่แข็งแกร่งไม่ใช่เล่น
เขาทราย ชนะน็อกยกที่หก
เขาทรายตะลุยลงไปแล้ว ฟอร์ดลงไปแล้วโดนหมัดซ้ายก็เต็มเหนียวทีเดียว
ปรากฏว่าเขาทรายครับเป็นฝ่ายชนะเราเอาฟอร์ดไปในยกที่หกนะครับโอ้โห มาก็จะลง
ศึกข้างหน้าจะหนักเพียงใด ก็มีกำลังพร้อมจะฝ่าฟัน ชัยชนะอยู่แค่ปลายหมัด กำลังงานอยู่แค่เอื้อม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สนับสนุนและให้กำลังงาน
เป็นหวัดนึกถึงนูต้า นูต้า นูต้าโค นูต้าโค แผงสีเหลืองขัดแดงของโอสถสภา
อุบัติเหตุป้องกันได้แต่หากไม่ระวังแบบนี้อาการฟกช้ำอักเสบห้อเลือดและบวม
สิบเจ็ด ไฟต์ของเขาทรายกาแล็กซี่ที่มีตำแหน่งแชมป์โลกเป็นเดิมพันครับ ครั้งแรกนั้นคือการชกชิงตำแหน่ง และ สิบหก ครั้งต่อมานั้นคือการป้องกันตำแหน่ง และสำหรับเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นเขาทรายแสดงความสามารถที่เหนือเรียกว่า เหนือ มนุษย์ธรรมดานะครับ ถ้าพูดจะเยินยอกันสักนิดหนึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เกินความจริง ก็คือการเอาชนะเป็นไฟท์ที่ สิบเจ็ด เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์เหนือปาร์คแจสุกผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ เมื่อวานนี้ถ้าหากว่าใครเป็น แฟนเขาทรายแล้วก็ช่างสังเกตนิดนึงก็จะเห็นว่าเขาทรายขึ้นชกไฟท์ที่ สิบเจ็ด นั้นค่อนข้างจะสบายใจ สีหน้าแววตานั้นค่อนข้างจะไม่ปริวิตกอะไรเลย และเห็นชัดเจนก็คือยกที่หนึ่งและสองนั้นถ้าหากว่าผิวปากได้ก็คงจะผิวปากด้วยชกด้วย เพราะว่าค่อนข้างจะมั่นใจมาก คงจะศึกษาแผนการชกของคู่ต่อสู้มาอย่างดิบดีแล้วทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ตัวนักมวยเอง คนไทยกับมวยนั้นไม่ว่าจะเป็นมวยไทย หรือแม้กระทั่งมวยสากลนั้นจิตและวิญญาณของคนไทยนั้นผูกพันกับการต่อสู้มายาวนาน นอกจากมวยแล้วศิลปะการต่อสู้และการป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งของคนไทยที่เรียกว่าติดแน่นฝังลึกอยู่ในสายเลือดและวิญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อสู้โดยมีอาวุธอย่างกระบี่กระบองและดาบ ณ บัดนี้ครับเราจะนำ ท่านผู้ชมไปพบกับการแสดงของสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ครับ ครับ